ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับแหมเห็นแล้วก็อมยิ้มแต่ก็แอบตกใจนิดๆเหมือนกัน
ทำไมคะ
<laughs> ว่าเล่นมาในจังหวะที่ไม่คิดว่าจะมาแล้วมาทำแบบนี้บอกเลยพี่ตกใจนะฮะ ไอ้หนู อย่าทำอย่างนี้นะ
เฮ้ย พี่เขาดุ้งเลย
ดูโอ้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป <laughs> คือผมจะบอกแบบนี้คือด้วยความซุกซนของเด็กอะนะ <laughs> บางทีเด็กเขาก็เดินเล่นของเขาไปเรื่อยนะ
ค่ะ
หยิบนั่นหยิบนี่ใช่ไหม
ไม่อะไรนะ
อยากหยิบนั่นหยิบนี่
ใช่
อืม
ทีนี้พี่ผู้ชายที่เขานั่งเฝ้าของอยู่เนี่ยคือนั่งเฝ้าอยู่หน้าร้านอะก็เหมือนประมาณว่าหลับๆตื่นๆพอเจอเด็กคนนี้มาหยิบตู้นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนู
ระบบอัตโนมัติดีดตัวขึ้นมาทันที
ดูดิอุ้ย
ผวาเลยพี่
<laughs> เอาให้ดูแบบนี้ขำๆนะเด็กภาษาเด็กเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ตกลงว่าน้องเขาไม่ได้มีเจตนาจะเอาอะไรไปนะ
ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป
ตกใจกันทั้งร้านเลยดูสิ
มองในมุมที่ดีพี่คนนี้เขาจะได้แบบตื่นตัวอีกที
เออ
ตาสว่างแล้วไม่ง่วงแล้ว
จริง
ใครจะหลับลงล่ะทีเนี้ย
อย่าเผลอเชียว
แหมเขาไม่ได้หลับเขาก็นั่งดูอยู่เห็นไหมเขาถึงมีสติในการที่เห็นว่าใครมาทำอะไรแบบนี้ไงนะ
จ้า